เปิดไทม์ไลน์ในการจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะคุณผู้ชม และล่าสุดทางกรมบัญชีกลางโดยกระทรวงการคลังออกมาแจ้งข้อมูลล่าสุดนะคะว่ามีพี่น้องประชาชนที่ค้างในระบบที่ยังไม่สามารถโอนเงินรอบสุดท้ายได้นะคะ ประมาณ สามหมื่นหกพัน กว่ารายค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้อยากได้เงินหมื่นแล้วก็เป็นเงินสดนะคะ ต้องดำเนินการรีบดำเนินการตามนี้ ล่าสุดค่ะ ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสาม เมษายน ให้รีบดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้เลขบัตรประจำตัวประชาชน วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนประกาศรายชื่อผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ใครจะได้รับเงินบ้าง รวมไปถึงการจ่ายเงินรอบสุดท้ายค่ะ โอนตรงแน่นอนเข้าบัญชีแบบพร้อมเพย์ให้ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พร้อมกับความคืบหน้าล่าสุดในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในการแจกเงินในเฟสที่สาม เงินหมื่นเฟสวัยรุ่นเฟสสี่นะคะ ยี่สิบเอ็ด ปีถึง ห้าสิบเก้า ปี แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่เลื่อนเดินหน้าแจกเงินช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน แต่จะได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรได้วันไหนติดตามกันเลยค่ะ การเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ไม่ว่าจะเป็นในเฟสสาม เฟสสี่ แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะรวมไปถึงพี่น้องประชาชนในเฟสที่สอง โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเงินหมื่นในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ตรวจสอบเช็คสิทธิสถานะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ปรากฏว่าท่านได้รับสิทธิ์ค่ะ กลุ่มนี้นะคะจะมีการโอนเงินรอบสุดท้ายค่ะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การจ่ายเงินรอบสุดท้ายจะเกิดขึ้นนะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ในส่วนของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ดิจิทัลวอลเล็ต ในเฟสที่สาม เฟสสี่ แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนล่าสุดค่ะนายกรัฐมนตรีก็แจ้งชัดนะคะว่าเงินหมื่นเฟสสามยืนยันแจกแน่นอนผ่านระบบดิจิทัลวอลเล็ตไม่ใช่เงินสด และยังคงไทม์ไลน์เดิมสำหรับกลุ่มอายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปี รับเงินหมื่นในไตรมาสที่สอง ส่วนที่เหลือค่ะ จะมีการสรุปรายละเอียดโครงการภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนอกจากนี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าทางกระทรวงการคลังเตรียมที่จะเดินหน้าแจกเงินผ่านโครงการดิจิทัลวอลเล็ตและตอนนี้ยังคงเป็นไปตามกำหนดเดิมที่มีการวางไว้ไทม์ไลน์เดิมในเฟสสาม กลุ่มอายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปี ขั้นตอนหลังจากนี้อยู่ระหว่างการเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรี คาดว่าไม่เกิน สอง สัปดาห์นี้ก็จะมีการอนุมัติจ่ายเงินให้พี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ได้ใช้จ่าย ส่วนเฟสสี่แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนรอคอยแล้วก็ติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดนะคะ ซึ่งทางรัฐบาลยืนยันเดินหน้าอย่างแน่นอนค่ะ